ครับ มื้อนี้เป็นมื้อที่ 4 ของตอนเช้านะครับ ไปเบิ่งลาวนะครับ โอ้ย ลาวก็ทำงานบ่หยุดบ่หย่อนนะครับ มาแต่จากการกรีดยางแล้วก็มาทำงานบ้านงานเรือนต่างๆ สารพัดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่เฒ่าสองเฒ่าสองผัวเมียนะครับ ห้ามจะใดบ่ให้ทำงานจะใดก็ทำนะครับ ปกติแล้วถ้าแม่นว่าลาวบ่ได้ทำงาน ลาวพักผ่อนตามในฐานะที่เป็นโรคเป็นภัยนี่ มันสิหาย ผมตามปกติแล้วผมดูแลนี่ก็อยู่ประมาณ 3 มื้อนี่ก็ถือว่ามากแล้วนะครับ ในการดูแลสุขภาพ แต่ว่าลาวนี่ก็รู้สึกว่าลาวก็ไปทำงานแล้วมันก็มีผลกระทบจากการทำงานที่เกิดขึ้น เพราะว่าเราบ่ได้อยู่ซื่อๆ นะครับ อันนี้ไปทำงานมันก็มีการเสียดสี มีอิหยังต่างๆ เข้ามา ก็เลยทำให้ของลาวนี่รู้สึกว่าใช้เวลาแหน่จักหน่อยหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันใช้น้ำหมาก ก็คือหมากนี่มันหาหม่องใดก็ได้นะครับ มันอยู่ในบ้านแต่เฮา ผลที่มันออกมาก็คือผลข้างเคียงที่มันเกิดขึ้นมันก็บ่มีนะครับ แล้วก็มันก็หายสงบไปซื่อๆ นะครับ นี่คือลักษณะปกติแล้วมันบ่มีวิธีการใดที่รักษาหายง่ายขนาดนี้นะครับ หนึ่ง ราคาก็ถูกนะครับ สอง มีอยู่ในหมู่บ้านทุกหมู่บ้านนะครับ ต้นหมากในส่วนมากก็มีแทบทุกหมู่บ้านนะครับ ที่มีต้นหมาก หาได้ง่ายๆ นะครับ ถ้าบ่มีต้นหมากก็หาน้ำหมากนำผมนี่ก็ได้นะครับ เอาน้ำหมากก็ได้มาทาตามจุดต่างๆ มันสิแก้การอักเสบ แก้การป่วยนะครับ แล้วก็รับประกันได้ว่ามันบ่มีผลข้างเคียงใดๆ ทั้งสิ้น จากการดูแลงูสวัดนะครับ เพราะว่าถ้าเฮาไปกินยา มันก็รับประกันบ่ได้นะครับ ว่าสิมีผลข้างเคียงมากน้อยส่ำใด สุขภาพลาวนี่เป็นคนสุขภาพบ่ค่อยดีเด้อครับ แต่ว่าอาศัยความฝืน ความขยันขันแข็งของลาวซื่อๆ ครับ เบิ่งที่ร่างกายก็ตัวน้อยๆ หนึ่ง จ่อยๆ นะครับ บ่มีหยังเลยนะครับ มีโรคอื่นติดอยู่ในร่างกายนี่หลายนะครับ แต่ว่าความขยันขันแข็งอยากเฮ็ดอยากทำ พอจะพ้นจากการเจ็บป่วยต่างๆ แล้วก็อยากเฮ็ดงานต่อเลยนะครับ อันนี้คือสภาพของลาว แต่ก็รักษาไปตามอาการ ตามความ คล้ายๆ ว่าตามสภาพของบุคคลผู้ป่วยนะครับ ถ้าเฮาผู้อยู่บ้านบ่ได้มีกำหนดการ บ่ได้มีคำสั่งคืออยู่ในโรงพยาบาลนะครับ นี่ก็อีกบ่โดนนะครับ คิดว่าจับเกล็ดต่างๆ ไอ้ตัวที่มันจับเกล็ดอีหยังแล้วมันก็สิได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็รับประกันได้ว่าบ่มีผลข้างเคียงใดๆ ทั้งสิ้น และบ่มีการติดเชื้อติดหยังต่างๆ แต่แม้นมีการมีผลกระทบก็คือจากการทำงานของเราเท่านั้นเองนะครับผม